รู้หรือไม่ว่าเราต่างไม่ได้เกิดมาพร้อมกับความซื่อตรง แต่เราสามารถฝึกฝนให้กลายเป็นคนที่ซื่อตรงได้ สงสัยกันไหมล่ะ ว่าทำไมคนเราต้องมีความซื่อตรงด้วย ง่ายๆเลยนะ เพราะความซื่อตรงคือปัจจัยที่จะช่วยให้เราประสบความสำเร็จในอนาคต และช่วยให้เราเป็นคนที่น่าคบน่าชื่นชมมากๆไงล่ะ แต่ เจ้าความซื่อตรง หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า integrity มันคืออะไรกันแน่ แล้วเราจะทำยังไงให้มีความซื่อตรงเหมือนกับคนอื่นบ้าง ลองมาสำรวจตนเองกันหน่อยดีไหม ว่าตอนนี้เรามีพฤติกรรมเหล่านี้มากน้อยแค่ไหน ยืมของเพื่อนแล้วไม่คืนตามสัญญา มาสายตลอดเวลาไม่ตรงเวลานัดหมายเสมอ ลอกการบ้านเพื่อนแล้วบอกว่าทำด้วยตัวเอง แบบนี้ไม่ดีแน่ๆ เล่นเกมจนลืมอ่านหนังสือหรือทำการบ้านที่ค้างไว้ไม่เสร็จ รับเงินทอนให้คุณพ่อคุณแม่ แต่ส่งให้ไม่ครบตามจำนวนที่ได้มา ก็แอบหักเก็บไว้เองนั่นแหละ ถ้าใครลองสำรวจดูแล้วค่อนไปทางมาก นั่นอาจหมายถึงเธอยังไม่รู้จักความซื่อตรงเท่าไหร่นะ แล้วใครที่ค่อนไปทางน้อยล่ะ ว้าว เธอรู้จักความซื่อตรงบ้างแล้วนะ ส่วนใครที่ไม่มีพฤติกรรมแบบนี้เลย โอ้โห เธอช่างเป็นคนที่ซื่อตรงใช้ได้ทีเดียว ต้องปรบมือให้เลยล่ะ พอเห็นภาพกันไหม จริงๆ แล้วทุกคนสามารถพัฒนาเป็นคนที่ซื่อตรงได้มากกว่านี้อีกนะ และถ้าเธออยากเป็นคนที่ทำอะไรอะไรก็สำเร็จ มีแต่คนชื่นชมแล้วล่ะก็ ขอแนะนำว่าให้มาทำความรู้จักกับความซื่อตรงเพิ่มขึ้น และมาฝึกเป็นคนที่ซื่อตรงด้วยกันดีกว่า ลองฟังเรื่องเล่าต่อไปนี้ดูสิ แล้วคิดตามดูว่าใครที่เป็นคนที่ซื่อตรงที่สุด เรื่องทานตะวันของพ่อ มีครอบครัวที่ยากจนอยู่ครอบครัวหนึ่ง บ้านของครอบครัวนี้อยู่ท่ามกลางทุ่งนาและสวนผลไม้อันเขียวขจี วันหนึ่งพ่อได้เรียกลูกๆทั้ง3คนเข้ามาพบ และบอกว่าจะมีภารกิจให้ทำ เพื่อตัดสินว่าใครจะได้รับทรัพย์สมบัติของพ่อไปดูแลต่อ โดยพ่อได้มอบเมล็ดทานตะวันให้ลูกๆคนละ1หยิบมือ เพื่อนำไปปลูกเป็นเวลา 30 วัน เมื่อครบกำหนด ลูกทุกคนกลับมาพร้อมหน้า แต่มีเพียงแค่2คนที่นำกระถางต้นทานตะวันที่ปลูกมาให้พ่อดู ลูกคนแรกตัดสินใจไม่ปลูก และนำเมล็ดทานตะวันมาคืนให้พ่อ เพราะเชื่อว่าพ่อคงไม่มีอะไรจะให้ ส่วนลูกคนที่สองยิ้มอย่างภาคภูมิใจ และยื่นกระถางที่มีต้นทานตะวันที่กำลังงอกงามให้พ่อดู ขณะที่ลูกคนสุดท้องได้แต่ก้มหน้าและยื่นกระถางที่มีเพียงดินและเมล็ดทานตะวันที่ไม่งอกขึ้นมาเลยให้พ่อดู เขาบอกพ่อด้วยความเศร้าว่าตนพยายามดูแลรดน้ำทุกวันแล้วแต่ต้นทานตะวันก็ไม่ขึ้นเสียที เอาล่ะก่อนที่จะเล่าต่อจนจบช่วยบอกหน่อยสิว่าใครคือคนที่ซื่อตรงที่สุดที่พ่อจะมอบมรดกที่มีทั้งหมดให้ ติ๊กตอก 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 หมดเวลา งั้นมาฟังกันต่อนะ เมื่อได้เห็นดังนั้นพ่อจึงเดินไปหาลูกคนสุดท้องพร้อมเฉลยกับลูกทุกคนว่าเมล็ดทานตะวันที่ให้ไปนั้นจริงๆถูกคั่วไปหมดแล้วถึงปลูกยังไงก็ไม่มีทางขึ้นหรอก พ่อยังทำให้ทุกคนประหลาดใจด้วยการเฉลยว่าสมบัติของพ่อนั้นมีมากกว่าที่ทุกคนคิดทั้งทุ่งนาสวนผลไม้กว่าพันไร่รวมถึงเงินเก็บอีกหลายสิบล้านดังนั้นเพราะความซื่อตรงความพยายามและความมุ่งมั่นของลูกคนสุดท้องในการปลูกต้นทานตะวันทำให้พ่อมอบมรดกและสมบัติทั้งหมดให้อย่างไม่ลังเล ว้าวสุดยอดไหมล่ะถ้าเป็นเธอจะเลือกปลูกต้นทานตะวันกันหรือเปล่าแต่ถ้าเราเลือกที่จะไม่ซื่อตรงเหมือนคนบางคนในสังคมล่ะจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ซื่อตรงต่อตัวเอง เราทุกคนต่างมีบทบาทหน้าที่ที่ต้องกระทำถ้าเราไม่มุ่งมั่นตั้งใจทำสิ่งที่ต้องทำให้ดีพอ เมื่อถึงเวลาสำคัญเช่นวันสอบเราก็จะทำข้อสอบไม่ได้ หากเราเลือกที่จะโกงหรือทุจริตผลคือเราอาจถูกภาคทัณฑ์ไล่ออกและไม่ได้เรียนต่อในที่ที่ต้องการ ไม่ซื่อตรงต่อผู้อื่นในสังคม แล้วถ้าเราไม่ซื่อตรงกับคนอื่นด้วยล่ะ เช่นยืมเงินเพื่อนแล้วไม่ยอมคืนโกหกว่าจะใช้คืนให้แต่ผลัดไปเรื่อยๆผลคือเมื่อถึงคราวจำเป็นจริงๆก็อาจไม่มีใครให้ยืมเงินอีกถึงขั้นไม่มีใครอยากคบเลยนะหรือเมื่อเราโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่มีงานมีอาชีพผลกระทบก็จะยิ่งมากขึ้น เช่นหากเรากลายเป็นข้าราชการนักการเมืองแล้วเราโกงรับเงินใต้โต๊ะยอมให้งานที่ต่ำกว่ามาตรฐานผ่านได้ผลคือประเทศชาติเสียหายไม่เจริญผู้คนเดือดร้อน และถ้าเรามีหน้าที่ให้ความยุติธรรมต่อผู้คนในสังคมแต่เรากลับช่วยเหลือคนทำผิดเพิกเฉยต่อความถูกต้องผลคือสังคมเสื่อมลงจะไม่มีใครเชื่อถือและเชื่อมั่นในความยุติธรรมอีกแล้วดูสิบ้านเมืองจะวุ่นวายขนาดไหน โอ้โหกระทบเป็นวงกว้างมากๆแม้ปัญหาความไม่ซื่อตรงจะมีสาเหตุมาจากปัจจัยมากมายไม่ว่าจะเป็นการขาดการปลูกฝังจากครอบครัวระบบงานที่ช่วยเหลือแต่พวกพ้องการไม่รู้จักบทบาทหน้าที่ของตนเองการขาดวินัยการไม่มีแผนพัฒนาความซื่อตรงที่เกิดจากจิตใจภายในจริงๆ แต่ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดก็คือการขาดความรับผิดชอบจากตัวเราเองดังนั้นความซื่อตรงจึงเริ่มได้ที่ตัวเราและเราคือผู้เลือกเองว่าจะเป็นคนแบบไหนนั่นเองส่วนพวกเธอคิดแล้วหรือยังว่าจะเลือกเป็นคนแบบไหนกันนะ สรุปง่ายๆ ความซื่อตรงก็คือการประพฤติตรงไม่เอนเอียง ไร้เล่ห์เหลี่ยม ไม่คดโกง เป็นการกระทำที่ซื่อสัตย์สุจริต ตรงไปตรงมา เป็นคนที่มีวินัย มีความรับผิดชอบในการปฏิบัติงานตามหน้าที่ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ด้วยความมุ่งมั่น ขยันอดทน และยึดมั่นในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม ทั้งต่อหน้าและลับหลังไงล่ะ หรือจะพูดว่าเป็นคนดีแม้ไม่มีใครเห็นก็ได้นะ แล้วเราจะเป็นคนที่ซื่อตรงได้ยังไง ข้อนี้ไม่ยาก ลองฝึกเตือนตนเองด้วย 6 วิธีง่ายๆ ดังนี้ 1. กล้าพูดความจริง 2. ตั้งใจทำงานตามหน้าที่ของตนให้สำเร็จ 3. ตั้งเป้าให้ผลงานที่ทำออกมาดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ 4. รักษาสัญญาและทำตามคำพูดที่ให้ไว้กับผู้อื่น 5. ไม่โกหกคดโกงผู้อื่น คิดถึงผลที่จะตามมาให้มากเข้าไว้ 6. และที่สำคัญที่สุด คือทำ5ข้อที่ว่านี้อย่างสม่ำเสมอ จนเป็นวินัยติดตัว เพราะหัวใจของความซื่อตรง คือนิสัยและวินัยที่ดีนั่นเอง ง่ายมากๆเห็นไหมล่ะ แล้วอย่าลืมนะ ว่าความซื่อตรงเริ่มต้นที่ตนเอง เพื่อแผ่ขยายออกไปไม่รู้จบ มาเป็นส่วนหนึ่งของสังคมที่ซื่อตรง เริ่มได้ตั้งแต่วันนี้กันเถอะ